ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมนะครับ leoza TV ครับ เออวันนี้มาสอนล้างไวรัสนะครับ ในเครื่องโทรศัพท์นะครับ ก็แบบรอแป๊บนึงครับ เออผมก็ใช้โปรแกรมนี้นะครับ เออเสร็จแล้ว ออกไปเปิดกันเลย แอปนี้นะครับกดลงไปเลย คุณก็กดนี่ไฟล์ขยะนะครับ มันก็จะสแกนให้นะครับ ผมก็กดล้างไฟขยะนะครับ แค่นี้ครับ มันก็ได้แล้วครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ